สวัสดีครับแฟนหมัดมวยกลับมาพบกับวิเคราะห์วิจารณ์กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราจะมาวิเคราะห์วิจารณ์ศึกมวยวันลุมพินีนัดที่หนึ่งร้อยสิบแปด วันศุกร์ที่หนึ่งสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเริ่มคู่แรก ถ่ายทอดเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป นัดนี้ก็ตรงกับวันหวยออกนะครับใครลุ้นหวยอยู่ก็ขอให้รวยนะครับใครลุ้นมวยก็ขอให้เข้าป้ายเข้าเป้านะครับ ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดการรับฟังวิจารณ์ทุกวันนะครับเราจะมาวิจารณ์สดๆกันทุกวันนะครับ ท่านไหนกำลังมองหาที่เล่นมวยพักยกหรือไว้ลุ้นกีฬาทุกชนิดนะครับแอดไปที่ พี เจ หนึ่งหกแปด นะครับอย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับ หรือท่านไหนยังไม่มีกลุ่มไลน์รับข้อมูลนะครับกดเข้าร่วมที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ เรามีข้อมูลส่งตรงให้ทุกวันนะครับมวยเล็ดพร้อมวิเคราะห์วิจารณ์แล้วก็ฟังมวยหูฟรีด้วยนะครับ แอดไปเลยครับแอดไลน์ไปเลย พี เจ หนึ่งหกแปด นะครับ ก็กลับมาเข้าสู่วิเคราะห์วิจารณ์กันเลยครับศึกมวยไทยศึกมวยวันลุมพินีนะครับ เราจะเริ่มวิเคราะห์วิจารณ์จากคู่ที่สี่นะครับคู่ที่สี่ครับคิกบ็อกซิ่ง รุ่นหนึ่งร้อยสามสิบเก้าปอนด์ จานจิงเทานะครับนักชกจากจีน ชั่งได้ สามสิบแปดจุด หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสอง นะครับพบกับฮิโรกินาอุโตะ นักชกญี่ปุ่นชั่งได้ หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสี่ จางจิงเทาเพิ่งจะมาประเดิมไฟต์แรกในรายการวันนะครับส่วนฮิโรกิ ชกมาแล้วสามครั้งนะครับเป็นมวยฟอร์มสดนะครับกดนับกดน็อกมาทั้งสามครั้งนะครับ โรยเฉพาะหมัดออกไล่แม่นออกไล่แรงนะครับ คู่นี้มองดูแล้วผมชอบไปที่ฮิโรกินะครับนาดูโอจะเอาชนะคะแนน จางจิงเทานักชกจากจีนไปได้ครับคู่ที่สี่ คู่ที่ห้านะครับมวยไทยหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์ ซามาซูเปอร์บอลลังกิ้งแฮมนะครับพิกัด หนึ่งร้อยสี่สิบจุดสี่นะครับพบกับโลแกนซานพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดสอง ซามาทำน้ำหนักไม่ได้นะครับต้องเสียค่าปรับให้โลแกน ซามาชกในรายการวันมาแล้วสองครั้งนะครับชนะรวดทั้งสองครั้งนะครับ ส่วนเจ้าโลแกนซานนะครับเพิ่งมาเปิดตัว วันลุมพินีไฟต์แรกนะครับ คู่นี้ผมออกซอบไปที่โลแกนซานครับ จะเอาชนะซามาซูเปอร์บอลลังกี้แฮมไปได้ครับ มาถึงคู่ที่หกนะครับมวยไทยรุ่นแบนตัมเวทนะครับ เป็นการพบกันระหว่างโอซิสแมคคอนนะครับโอซิสแมคคอนสร้างได้ หนึ่งร้อยสิบสี่จุดสี่ นะครับ หนึ่งร้อยสิบสี่จุดสี่ ผลงานฟอร์มหลังของเจ้าโอซิสแมคคอนนะครับ สามฟอร์มหลัง ชนะไปสองแพ้ไปหนึ่งนะครับ ไฟต์ล่าสุดแพ้น็อกยกสามให้กับเจ้าเป็นต่อเอสทีกันศาสตร์นะครับคู่นี้ผมออกซอบไปที่ฮาคิมบาครับจะเอาชนะคะแนนโอทิม โอทิมเวนซอฟไปได้นะครับคู่ที่หก คู่ที่เจ็ดมวยไทยรุ่นอะตอมเวทนะครับ เพชรสวนหลวงลดยกนะครับชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบสี่จุดหก พบกับเพชรธันวาอีเกิลมวยไทยชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบสี่จุดหก คู่นี้ออกซอบไปที่เพชรสวนหลวงลดยกนะครับจะเอาชนะคะแนนเพชรธันวาอีเกิลมวยไทยไปได้ครับคู่ที่เจ็ดมาถึงคู่ที่แปดนะครับมวยไทยรุ่นอะตอมเวท เป็นการพบกันระหว่างเจ้าลิสดีนมัสกอร์นะครับ พบกับเบอร์หนึ่งสอสลาซีบ คู่นี้พิกัดหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์นะครับฟอร์มหลังของเจ้าลิสดีนนะครับชกมาแล้วในรายการวันสี่ครั้งนะครับชนะไปสามแพ้ไปหนึ่งนะครับไฟต์ล่าสุดที่แพ้แพ้ให้กับเจ้าเพชรนินมังกรนะครับ น้ำแข็งไอแลนด์ คู่นี้ผมออกซอบไปที่เบอร์หนึ่งสอสลาซีบนะครับจะเอาชนะ ลิเดียน อิสตินจากนักชกมาเลเซียไปได้ครับชอบไปที่เบอร์หนึ่งสอสลาซีบครับคู่ที่แปด เป็นการพบกันระหว่างโปนปัสกวนนะครับพบกับ สิงหาวัฒน์นกยินลาดกระบังนะครับคู่นี้ออกสอบไปที่สิงหาวัฒน์นกยินลาดกระบังครับจะเอาชนะคะแนนโปนโปนกวัดไปได้นะครับคู่ที่เก้า มาถึงคู่ที่สิบครับมวยไทยหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์ ฉัตรเพชรสจโต้งปาจีน สร้างได้หนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์พบกับเก้ากระดัดสอเทียนโพ พิกัด หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดหก ฉัตรเพชรเป็นมวยบู๊เดินเตะขาต่อยหมัดนะครับเก้ากระดัดเป็นมวยจังหวะฝีมือ มีแข้งซ้ายหมัดซ้ายนะครับคู่นี้ออกซอบไปที่สัตว์เพชรสจโต้งปาจีนครับจะเอาชนะเก้ากระดัดสอเทียนโพไปได้ครับคู่ที่สิบ มาถึงคู่ที่สิบเอ็ดรองคู่เอกนะครับ มวยไทยรุ่นหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดปอนด์รองคู่เอก สุขสวัสดิ์พีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับพิกัด หนึ่งร้อยสี่สิบจุดสี่ พบกับก้องกุลาจิตเมืองนนท์นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ หนึ่งร้อยสี่สิบจุดหก สุขสวัสดิ์พีเคแสนชัยนะครับมวยเตะขาต่อยหมัดนะครับอาวุธหนักแรงนะครับออกได้หนักออกได้คมทุกลูกนะครับ ส่วนก้องกุลาเป็นมวยเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับ มวยจังหวะหลักเหลี่ยม คู่นี้ออกซอบไปที่สุขสวัสดิ์พีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับจะเอาชนะก้องกุลาจิตเมืองนนท์ไปได้ มาถึงคู่เอกนำรายการคู่ที่สิบสองนะครับมวยไทยหนึ่งร้อยสี่สิบสองปอนด์วรพลลูกเจ้าพ่อลงต้มพิกัด หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดจุดแปด พบกับ โซนาเซนนะครับสร้างได้หนึ่งร้อยสี่สิบสอง นวพลเป็นมวยเดินเตะขาต่อยหมัดนะครับ โซลาเซนก็เป็นมวยหมัดออกอาวุธคมนะครับคู่นี้ออกซอบไปที่โซลาเซนครับจะเอาชนะนรพลดุ ลูกเจ้าพ่อลงต้มไปได้ครับคู่เอกนำรายการมวยรักมวยชอบเน้นๆสามตัววันนี้ตัวที่หนึ่งชอบไปที่ฉัตรเพชรสจโต้งปาจีนนะครับตัวที่สองชอบไปที่ สุขสวัสดิ์พีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับ ตัวที่สามชอบไปที่ฮิโรกิ นานารูโตะนะครับ นักชกญี่ปุ่น ก็เอาไปกดเลทกดพักยกกันได้นะครับเป็นไงบ้างครับมุมมองทัศนวิจารณ์ถ้าชอบการวิเคราะห์วิจารณ์แบบตรงไปตรงมาไม่อ้อมค้อมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมวยเด็ดเจ็ดย่านน้ำด้วยนะครับ พิเศษท่านไหน ที่อยากได้มวยเด็ดหรือวิเคราะห์วิจารณ์สดก่อนใครกดเข้าร่วมที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับหรือแอดไปที่ พี เจ หนึ่งหกแปด นะครับอย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับเรามีทีมงานไว้ให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับส่งตรง มวยเด็ดแล้วก็วิจารณ์สดก่อนใครแน่นอน กลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าครับกับมวยเด็ดเจ็ดย่านน้ำสืบลึกทุกมุมมวยนะครับวันนี้ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ